ล่าสุด เอส เอส มาถึงพวกเรานะฮะทุกท่าน
ใช่
อ๋อไม่ใช่นะเอกสารนะฮะ
อ๋อเอสมันจะแบบ ถึงเลยเนาะ
ครับผม อ่าแม่จะเป็นแอดมินได้หน่อยนะ
อ่า เอายังไงตรงนี้ตรงนี้ใช่ไหม
ตรงไหนมุมไหนดี
โอเคนี่ก็ได้
หลังจากสรุปงานนะฮะ
หน้าร้าน
เอานี่ก่อนก็ได้ตรงนั้น
คร่าวๆไปเมื่อกี้ปุ๊บผมก็เดี๋ยวเอาเอกสาร
เอาไหม
หน้าไอ้ก้าว
ที่ ทางผู้ใหญ่ใจดีเนาะส่งมานะ
ไอ้เก้า
ต่อจากเมื่อวานนิดนึง
เอา
อือฮึกระดาษ
คุณแม่ท่านบอก เมื่อคืนท่านโทรมาว่าเห็นคลิปแล้วแต่ว่าพอดียังขาดอยู่นิดเดียวนะครับ ก็อยากให้พวกเราเนาะได้อ่านนะครับแล้วก็
กัปตันมี
นั่นแหละ
มีของมาส่ง
อืม
ในมือตอนนี้
อ๋อใช่ใช่เป็นเอกสาร
มีอะไรนะ
จดหมายเรียกว่าเป็นจดหมายแล้วกันเนาะเพราะว่าท่านท่านเขียนด้วยลายมือนะ
มีจดหมายบอ
ต่อจากเมื่อวาน
มี
ครับผมต่อจากเมื่อวานอันนี้ก็เป็นต้นฉบับผมก็จะ
ต่อจากเมื่อวานนะท่านผู้ชม
ครับผม
ขออนุญาตเก็บไว้ อันนี้คนแรกก็จะเป็นของพี่เอก
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผม อันนี้ก็จะเป็นของพี่นายโกโกไลท์ผมรบกวนหน่อย
ครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวผม
อันที่สองก็จะเป็นโกโกไลท์เดี๋ยวเอาปกกันหน่อย
อ้าว โกโกไล ขอบคุณครับโอ้ครับผม
เฮ้ยเอาอันไหนก็ได้เอาเลือกเอา
โอ้
แล้วก็อันนี้ของพี่บ่าวเดี๋ยวเอาเข้าไปพี่บ่าวเพราะว่าวันนี้พี่บ่าวไม่ได้มาพร้อมกับอันเมื่อวานเนาะ
ครับ อือฮึ
นะครับก็เป็นรายละเอียดเล็กๆน้อยๆนะ
อืม
ก็ประมาณนี้ครับไม่มีอะไรมากมาย
อันนี้ก็เป็น
อืม
ผู้ใหญ่ใจดีเนาะที่เคยสนับสนุนทีมงานเราตลอดเนาะ
ครับผม ใช่แล้วก็ท่านก็จะสนับสนุนไปเรื่อยๆ
ท่านก็
นะครับ
ถ้าถ้าท่านไม่รักอ่ะท่านไม่ได้เสียเวลามาเขียนหรอกนะท่านก็น่าจะรักแล้วก็เอ็นดูทีมงานเรา
ใช่ใช่ ครับผม
ก็เลยเขียนแบบด้วยลายมือด้วยนะ
ใช่
นะซึ่งจริงๆมันพิมพ์อะไรได้อยู่แต่ว่าอันนี้
ใช่นั่งนั่งเขียนสี่ห้าหน้าเนี่ยไม่ธรรมดา
จริงทุกท่าน
<laughs> เพราะว่า ไลน์ไลน์เฟซอะไรของของท่านผมก็ไม่มีเนาะ
ความตั้งใจ
อือฮึ
ก็เลยไม่ได้ไม่ค่อยได้ติดต่อกันทางเอกสารเท่าไหร่ ท่านก็เลยเขียนเป็นจดหมายส่งมา
อืม
ประมาณนี้
ก็
อือฮึ
นะครับก็ลองไปอ่านกันดูยามว่างๆเนาะ
ครับผม
ครับผม
ครับผมก็ ฝากถึงทางท่านผู้ใหญ่ใจดีด้วยครับตอนนี้จดหมายก็มาถึงทีมงานพวก
ครับขอบพระคุณมากๆนะครับ
ครับผม
เราแล้วนะครับเดี๋ยวเราก็จะนำไป
เดี๋ยวเราไปอ่านเนาะ
อ่านไปอะไรกันเนาะแล้ว
ครับผม
เออ
ก็ปรึกษาหารือกัน
ครับ
นะครับรายละเอียดก็อาจจะอยู่ในนี้แล้ว
อืม
ก็ประมาณนี้ครับช่วงเย็น
ครับ
อือฮึ
เดี๋ยวก็จะน่าจะได้เลิกงานกันเนาะวันนี้
วันนี้จริง จริงๆเรา อ่า พอแค่นี้กันเนาะเหนื่อยแล้วเนาะ
ใช่พักผ่อนก่อน
ใช่ไหม
อือฮึ
งานมัน
ว่าง่าย
เรื่อยๆเรื่อยๆ
สรุปสรุปก็คือ อ่าชั้นวางของเสร็จเรียบร้อยพร้อมนะทำความสะอาดอะไรก็เข้ามาขายของได้เลยเนาะ
ใช่ ได้แล้วได้แล้ว
เพราะว่าส่วนอ่ามันมันจะมีแค่เรื่องของระบบไฟเนาะ
ครับผม
ที่ยังไม่เสร็จ
ไฟก็ทำไปเรื่อยๆเพราะว่าเราเสียบปลั๊กใช้ไปอยู่ได้อยู่
อืม
อ่าฮะ
มันยังไม่ได้จำเป็น
เพราะว่าเวลาขายเราก็ขายกลางวันอยู่
อืม
อืม
ใช่ไหมกลางคืนเรายัง
ไม่ได้ขายกลาง
กลางคืนก็
ไม่ได้นั่น
คืนเนาะ
นิดหน่อย
อันนี้มีอะไรเวลๆไหมพรุ่งนี้เช้าหรือว่ายังไง
พรุ่งนี้เหรอ
อ่า
ครับผม
พรุ่งนี้เช้า
แจ้งข่าวเลยแล้วกัน
แจ้งแจ้งข่าว เอฟซีเลย
ครับผม
อืม
ตามนี้แหละครับ
ยังยังยัง
เอายังเหรอ
ยังยังไม่ได้พูดเลย
พรุ่งนี้เช้านะครับพ่อบอกว่า
อ๋อ
กล้องกล้องพี่เอกเห็นหรือเปล่าไม่รู้น้องไอ้ดูพี่
ขอบคุณครับ
ยังยัง
จะรู้เรื่องไหมจะรู้เรื่องไหมวันนี้นะ
เดี๋ยวให้พี่เอกแจ้งข่าว
ผมผมไม่ขัดนะ
นะครับเกี่ยวกับรายละเอียดนะ
ครับผม พรุ่งนี้เช้าพ่อบอกว่าจะได้เลิก
เฮ้ย
นะครับเข้าไปที่ร้านใหม่นะครับพรุ่งนี้ก็จะขน ของเปิดร้านตอนเช้าก็ขนเข้าไปเลย
อื
อืม
อ่าแล้วก็ถ้าไม่ขนเข้าไปพรุ่งนี้
ม
เริ่มมาอีกจะเป็นเดือนเดือนสองเดือนเลยมันจะยาว
อ
อ๋อือีกนานเนาะ
ม
อ่าก็เลยคิดว่าพรุ่งนี้ ถ้าน้องๆมาไม่ทันไม่เป็นไรเพราะมันเช้ามาก
ครับผม
แล้วก็พี่ก็จะย้ายของไปเก็บไว้แล้วของมันก็ไม่ได้มีอะไรมากอาจจะ
ผมจะมาตั้งแต่ตีหนึ่ง
เอางั้นก็ดีเลยนะครับ
ย้ายเอาฤกษ์เอาชัยเหมือน
อ่าไรเอาเออประมาณนั้นแหละประมาณนั้นประมาณ
ตามความเชื่อเนาะ เหมือนกับเรายกเสาเอกนั่นแหละ
อืม
คือถ้าเลือกได้แล้วเนี่ยอย่างน้อยๆเราต้องยกไว้ก่อนหนึ่งเสา
อืม
อืมนั่นแหละนั่นแหละ
อันเนี้ยอย่างน้อยๆแล้วก็ย้ายมาม่าเข้ามาหนึ่งห่อ
อ่าตาม
อ่า
หรือไม่ก็ขนมมาหนึ่งห่อจบ
สเต็ป ได้ได้ขอให้มันมีที่วงที่วาง
อืม
อืม
นี่ก็เห็นเห็นว่าเลือกเป็นตอนเช้าเนาะตอนเช้า
ตามนั้น ตอนเช้า
เอาอย่างนี้คุณทำเป็นพิธีคุณย้ายของเอามาม่าสองสองอันสองสามชิ้นมา
อือฮึ
จบ
ไว้
เพราะว่าชั้นวางอะไรมันสามารถวางของได้แล้ว
ได้แล้ว
อืมและ
เราก็สามารถ
ได้แล้ว
และที่เหลือ
ย้าย
ขน
เดี๋ยวพวกเรา
ของ
แล้วจบแล้ว
จะมาขนช่วย
อ่าฮะ
เดี๋ยวผมจะเหลือตู้เย็นไว้ให้
อืมของหนักๆไว้ใจพวกผมเลย
ตู้เย็นแล้วก็ถัง
อืม แล้วก็พรุ่งนี้
แล้วก็
อืม
เอาต่อก่อนก่อน
เอา
เฮ้ย
เลยก่อนเลย
ต่อต่อต่อ
ผมรู้ว่าคุณจะพูดว่าจะรื้อร้าน
ใช่
นั่นแหละผมผมก็เลยอายา
อืมใจตรงกัน อ่าก็
เอาเลยเหรอ อย่าเล่นอย่าทำไปเล่น
พูดเลยพูดเลยพี่เอกเจ้า
รื้อไปเลย
เพราะว่าพี่เอกเท่าที่คุยกับพวกเราเนี่ยพี่เอกบอกว่าหลังจากย้ายของเข้ามาในร้านนี้เสร็จเนาะหลังจากร้านร้านหลังนี้เสร็จสมบูรณ์ทุกอย่าง
พรุ่งนี้
อืม
ก็ร้านหลังนี้อาจจะต้องรื้อเนาะในอนาคต
พรุ่งนี้เลยไม่ใช่เหรอ
ก็ดูก่อนถ้า
แล้วก็
ดูงานก่อน
มันสะดวกก็รื้อเลยถ้าทุกคนไม่ติดขัดเพราะว่าการรื้อบางทีมันอาจจะ
อือฮึ อ่าฮะ
ไม่รู้ดิ
อือฮึ
ไม่เป็นไรใช่ไหมล่ะ
ครับนั่นแหละยังไงก็เดี๋ยว
อืม
เรื่องรื้อรื้อรื้อนี่ผมถนัดอยู่นะ
ดูกันอีกทีนึง
เหรอ
ถนัดมากเลย
รื้อแบบเอาไปใช้งานนะคุณไม่ได้รื้อแบบทิ้งนะ
เอ้ย
เพราะว่าเพราะว่า
รื้อใช้งานอยู่
อืม
เนี่ยก็เป็นร้านที่พี่เอกสร้างขึ้นมาเนาะสร้างมาก็ก็รู้อยู่พื้นเพว่าเป็นยังไง
อืม
อาจจะรื้อมาแล้วมาทำศาลาตรงนี้
แต่ถ้าเป็นบ้านคนอื่นที่
ใช่ใช่อย่างที่ไอ้พูดอะ
อืม
รื้อแล้วก็อาจจะไปทำศาลาให้คนมานั่งเล่นอะไรตรงนี้
นะฮะ
โอ้
เพราะว่าถ้าเป็นบ้านหลังอื่นที่มันเป็นหลังเก่าๆที่เราจะต้องไปรื้อเนี่ยเราไม่รู้ประวัติความเป็นมาบางทีเราก็อาจจะไม่รู้ว่าเป็นยัง
ว่าน่าจะไม่เหมาะแล้ว
อืมอืมอืม
ไงแต่อันนี้เรารู้อยู่
รับรองอันเนี้ยเจอแน่นอน
ว่าเป็นร้านพี่เอก
เจออะไร
งู
นะ
โอ้จิ้งจกตุ๊กแกเพียบ
อ่า และที่สำคัญผมว่าอาจจะมีแบงค์พันตกลงไปข้างล่างแถวๆนั้นอ่ะ
ไม่แน่แต่ถ้าแต่ถ้ามีรูป
ไม่รู้อ่ะไม่รู้อ่ะ
เอาพรุ่งนี้
พระเจ้าอยู่หัวของผม
พรุ่งนี้ถ้าเกิดมีแบงค์พันตกหรือว่าอะไรเนี่ย
ของผม
ฮะเหรอ
ใช่ จองไว้ก่อน
ให้ไปเลยให้ไปเลย
ผมก็จะทำแบบ
ขอให้เจอเหอะร้านผม
อ่า นะโอเคแจ้งข่าวพี่น้อง เอฟซีเนาะ
ครับผม ครับ
ว่าพรุ่งนี้นะครับก็จะย้ายของเข้าร้านใหม่พี่เอกเอาฤกษ์เอาชัยเนาะ
อืม อืม อืม
อ่ะแล้วก็นี่แหละแจกเอกสาร
อืม
ครับผมเอกสาร
ให้กับทีมงานนะฮะครบเรียบร้อยก
อืม
คีรับ
่นาทีแล้วครับ
เจ็ดครึ่ง
อ่ะ
อันนี้ห้า
ก็ประมาณนี้ครับผมเดี๋ยวก็จะขออนุญาตลากลับกันก่อน
ครับผม ขอบคุณครับ ได้ได้แยกย้ายกัน
หรือเปล่า
อ่าโอ
พักผ่อน
นะฮะ
เคครับผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ
หาจะปรุงกับข้าวก่อน
ครับผม
อาหารเย็น
เตรียมกับข้าว
ของผมไม่ถึงแปดนาที
ข้าวยงข้าวเย็นก่อน
เตรียมอะไรกินกัน
ก็ไม่เป็นไร เรากินไอเต้รหัสด้วยเนี่ยไม่ไอเต้รหัส
นะครับ สวยงามครับ
นะก็ประมาณนี้นะฮะทุกคน
นี่ครับผม
ถ้าตีเป็นเปอร์เซ็นต์เนี่ยร้านของพี่เอกตอนนี้น่า
สวัสดีครับ
นะอย่างที่บอกนะฮะพรุ่งนี้
จะเป็น
นาน
นะฮะได้เลิกได้ยามแล้วนะวันนี้ก็พยายามจะเคลียร์ของนะงานไฟอาจจะไม่เสร็จแต่เราก็ยังสามารถขายได้นะครับทุกคน นะครับแล้วก็อาจจะเสียบปงเสียบปลั๊กอะไรก็ว่ากันไปนะฮะค่อยๆทำไปเรื่อยๆเนาะ ประมาณนี้นะฮะขอบคุณที่รับชมนะครับสวัสดีครับ